ขอบคุณครับ โอ้ขอสวัสดีทุกคนอย่างเป็นทางการผมนนท์ธนนท์สวัสดีครับ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยมากๆนะครับ ว่าเป็นยังไงกันบ้างยังไหวกันอยู่หรือเปล่า แน่นอนวันนี้เรามีคนยืนด้านหน้าเยอะมากเลยนะครับเพราะนั้น
ครับ
ถ้าเกิดว่าเรารู้ตัวว่าเราบังด้านหลังนะครับย่อๆตัวให้หน่อยก็จะดีมากๆนะครับ
<laughs>
ส่วนด้านหลังนะครับที่นั่งอยู่แล้วก็มองไม่เห็นนะครับ
ทำไง
ช่วงนี้ยืนได้เลยนะครับเพราะเท่าที่ดูการ์ดไม่ห้ามแล้วนะครับ ผมมาตั้งใจอยากเห็นหน้าทุกคนนะครับสวัสดีนะครับฝากเนื้อฝากตัวไว้กับทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราจะไปด้วยกันไม่ว่าไงก็ตามเราจะสนุกด้วยกันนะครับเพราะนั้นวันนี้กติกากับผมง่ายมากนะครับร้องได้ร้องตามถ้าร้องไม่ได้
พยายามครับ
พยายามนะครับเราจะไปด้วยกันนี่น่าจะเป็นปีที่5แล้วที่เรามากับทาง Overcoat นะ
ประมาณนั้น
ค่อยๆแบบว่าเติบโตไปกับคนดูที่นี่จากสมัยก่อนเนี่ยโอ้โหนั่งเสื่อนอนเย็นหนาวกันเป็นโสมอะ ตอนนี้แบบคนเยอะมากคนเยอะมากจนมันเริ่มแบบมีไอร้อนของคนแล้ว
เออ
เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับสิ่งหนึ่งที่อยากจะเตือนไว้นะครับก็คือว่าถ้าผมยืนบนนี้
ครับ
แล้วบังเอิญมีลักษณะเหมือนกันนอนลงบนพื้นแถวนี้นะครับ
คือเต้นเหรอ
อันนั้นไม่ได้เต้นนะครับอันนั้นล้มนะครับ เพราะวันนี้เนี่ยแม่คะน้าเนี่ยเกาะเต็มไปหมดเลยนะครับ
คะเด้งคะเด้ง หมอกหมอก
มันมีไอน้ำตลอดเวลามันมีไอน้ำมีความชื้นมีความหนาวอยู่บนนั้นนะตลอดเวลาแต่มันลอยไม่เกินตะตุ่มผมหรอกฮะตอนนี้นะ
ไอ้น้ำอ่ะฮะ ครับผม <laughs>
บนเวทีนะเพราะนั้นไปด้วยกันนะครับได้หรือเปล่าโอเวอร์คัท งั้นเรา warm หนึ่งเพลงไหมพี่ๆมาด้วยกัน
โอเค
ขอบคุณมาก ส่งเสียงด้วยดังเลย เธอทำให้ละลาย อย่าได้คิดที่เธอยืน เอาถ่ายรูปไหมถ่ายรูปไหมถ่ายรูปมาเร็วมา ยังคงมองภาพที่เธอ โต ดินใจฉันเพล เธอชี้ฉันใน นิ่ม ด้วยรอยยิ้ม มีแฟลชมือถือไหมมีแฟลชมือถือไหม ชูขึ้นมาชูขึ้นมาชูแฟลชมือถือขึ้นมาเราจะถ่ายรูปรวมกันหนึ่งทีนะครับจากดอยนั้นสุดๆเลยนะชูแฟลชขึ้นมาเราจะถ่ายหนึ่งรูปเท่านั้นนะครับ เพื่อไปยื่น portfolio ในการเล่นต่างประเทศของเราในปีต่อไปนะครับ นี่คือการสร้างความน่าเชื่อถืออย่างหนึ่งนะครับเธอชี้ฉันใน นิ่ม ด้วยรอยยิ้ม เธอ โอเค เอาลงได้เลยครับเกรงใจมากครับขอบคุณมากเลยครับ น่าจะมีหลายๆคนที่แบตมือถือใกล้หมดแล้วใช่ไหมฮะ นี่มาตั้งแต่บ่ายสามแล้วคนแรกนี่คือน้องซาร่านะ น้องซาร่าเลยจริงๆหลายๆคนอาจจะเพิ่งเคยเจอผมในปีนี้นะครับจริงๆเราเล่นกับทาง Overcoat มาเนี่ย น่าจะถ้าจำไม่ผิดเนี่ยคือปี 2018
อ่า
ผมเข้าใจดีว่าการพูดตัวเลขของปีนะครับนั่นอาจจะทำให้พวกคุณรู้สึกแก่อย่างทุเรศไปเลยเช่นเดียวกับผมนะครับ แต่ว่า เราเริ่มเล่นจากบ่ายสาม
ใช่
บ่ายสามบ่ายสี่เนี่ยเราเล่นแถวนี้ จนตอนนี้เราเล่นดึกเรื่อยๆเราหวังเป็นอย่างนี้ว่าปีหน้าเราจะไม่ดึกไปกว่านี้แล้วนะครับ นักดนตรีของผมนะครับคุณดูจากหุ่นนะครับนี่คือการพักผ่อนและกินพอนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ดีใจมากๆเลยก่อนอื่นนะครับขอบคุณมากที่อยู่มาจนถึงช่วงของผมนะครับขอบคุณมากๆจริงๆนะครับ คือลำพังแค่เดินทางมาเจอกันนี่เราก็ดีใจมากแล้วนะครับแล้วก็พวกคุณก็ สละเวลาสละกำลังเนี่ยมาเจอด้วยกันบางคนนี่มานั่งรอตั้งแต่เช้านะครับมาถึงปั๊บโดนบังนะครับ แต่ก็ ไม่รู้จะควบคุมยังไงเหมือนกันนะครับมันไม่ใช่งานของผมด้วยนะฮะแต่ว่าพยายามพูดแล้วนะครับเอาเป็นว่า ขอบคุณมากเลยเมื่อกี้ผมเห็นตั้งแต่คนที่เดินหาอะไรกินอยู่นะครับ พอใกล้ช่วงที่เราจะขึ้นน่ะเราเห็นได้ชัดเจนเลยว่าทุกคน ก็ยังยืนกินอยู่ตรงนั้นนะครับ
อ้าว นึกว่าเดินเข้ามา
ไม่ทุกคนก็คือขยบกันเข้ามา
อ๋อทยอยทยอย
แล้วก็มาอยู่ตรงนี้ผมว่าในฐานะของศิลปินน่ะ ก็ไม่มีอะไรเลยนอกจากขอบคุณจริงๆเลยครับที่ใช้พละกำลังเวลาเพื่อพวกเราทุกๆคนนะครับขอบคุณมากนะครับทุกคนนะครับ หวังว่าจะได้เจอในปีต่อไปนะนี่คือช่วงสุดท้ายของผมนะครับผมไม่อยากจะรบกวนเวลาของศิลปินท่านอื่นนะครับแต่หลายคนอาจจะไม่รู้นะครับเขามีเวลานับถอยหลังอยู่ตรงนี้นะครับเป็นการเล่นดนตรีที่กดดันสุดๆไปเลยนะครับ แล้วก็เป็นการประจานตัวเองด้วยว่าเล่นเละเทะขนาดไหนนะครับเพราะนั้นนี่คือเพลงสุดท้ายของผมแล้วพวกคุณยังมีเสียงอยู่หรือเปล่า เสียงอยู่สายเสียง นี่คือเพลงสุดท้ายครับผมอยากให้คุณทำมันให้ดีเหมือนเพลงนี้คือเพลงแรกของ festival นี้ Overcoat นะครับ ผมอยากให้คุณร้องให้ดีเหมือนเพลงนี้คือเพลงแรกที่คุณได้มีโอกาสร้องกับผมและผมได้มีโอกาสร้องร่วมกับคุณนะครับ ท้ายนี้นะครับผมอยากให้คุณทำมันให้ดีที่สุดไม่ว่าจะเป็นการร้องหรือใส่ความรู้สึกออกมาทำมันให้ดีที่สุดเหมือนรักครั้งแรกของพวกคุณนะครับ เพื่อให้ตัวพวกคุณเองนะครับเพลงนี้ชื่อเพลงว่ารักแรกนะครับรบกวนร้องร่วมกันนะครับ ในปีที่เราได้ใช้ชีวิตด้วยกัน เธอจำได้ไหมอะไรที่เราได้ผ่านที่นั่งเราด้วยกัน ทะเลาะกันบางครั้งแต่มันก็ดีเท่าไหร่ จะเป็นยังไงที่ฉันไม่ทำเก่า เราจะยังรักกันหรือเปล่าเธอไม่ปล่อยมือกัน เธอกับฉันวันนี้จะเป็นอย่างไร รักแรกมันลืมยากฉันคงลืมยากแม้จะนานเท่าไร ไม่มีวันที่จะจากไป เธอสบายดีไหม เป็นเช้าที่ยังคงวนอยู่ซ้ำๆอยากรู้แค่เพียงเธออยู่ตรงนั้นที่ไม่มีฉัน ชีวิตเธอเป็นไงคิดถึงกันบ้างไหม ส่วนฉันก็คิดถึงเธออยู่ซ้ำๆหวังแค่เพียงเธออยู่ตรงนั้นจะสุขใจและฉันอยากให้เธอยิ้มได้เหมือนเก่าเหมือนตอนเรารักกัน